สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ เราก็จะไปเล่น Roblox กันใน map แปลงร่างตามหาที่ซ่อน Five Nights at Freddy's Security Breach กันต่อเนาะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะหนีกันใน map หาทางออกจากบ้านเจ้าหมาเบนกันเนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปเล่นกันเลยจ้า ก็ใน map นี้นะคะ ที่เราเคยเล่นมาแล้วเนี่ย ผู้พัฒนาเกมนะคะ เขาก็ได้อัปเดตที่ซ่อนใหม่ๆเข้ามาอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปตามหาที่ซ่อนใหม่ๆกันต่อดีกว่านะคะ
ไหนลองดูดิซ่อนที่ไหนบ้างนะไม่เห็นมีเลยอ่ะ
นี่ไงเขาเล็งไว้นานแล้วรูปปั้นทองคำใช่
บนนี้เหรอ ไหนยังไม่เห็นมีเลยก็รูปปั้นธรรมดานี่นะ
ข้างบนสุดไง
หาจริงนี่
โอ้โหเม็กซิกันเลยเหรอ
กระดึบกระดึบหาใจแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ข้างในเดี๋ยวแป๊บนึงเหมือนกับว่าเราใส่หมวกเม็กซิกันกันเลยเนาะเริ่มยาวละ
ลองดูดีเป็นร่างหน่อย
มีหนวดด้วย
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมพี่เคนมีหมวกเม็กซิกันด้วยอ่ะ
มีเฟรดดี้ <laughs> มีหนวดด้วยนะแล้วก็ใส่หมวกเม็กซิกันด้วย
นี่ต้องมาเต้นเม็กซิกันกันแล้ว
เฮ้ยไม่มีเครื่องดนตรีเอาไว้ก่อนนะ <laughs> เราไปตามหาตัวอื่นกันต่อดีกว่านะคะเฮ้ย
ตรงนี้ล่ะจะมีไหมนะ
ห้องนี้ห้องนี้ได้ข่าวว่าห้องเนี้ยมันมีอะไรซ่อนอยู่เห็นเพื่อนเดินมาแถวนี้
หาเจอแล้วเหรอ
นี่ไงแพนด้าแพนด้าแดง
โอ้สุดยอด
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเริ่มยาวแล้วตัวละครเนี่ย
ของเริ่มเยอะ
<laughs> แถวเริ่มยาวละ <laughs> นี่ไงอุ้ยน่ารักอ่ะแพนด้าแดงน้อย
โอ้สีสวยจุง มีหางด้วยตาแป๋วเลย
อุ้ยหน้าตามันน่ารักมากเลยตามันแบ๊วมากเลยนะ
เอ้ยแต่พี่เคนชอบหมวกเม็กซิกันอ่ะ <laughs> ขออยู่อย่างนี้แล้วกันนะ
เนี่ยน่ารักไม่แพ้ซันกับมูนเลยนะ
หมวกเม็กซิกันน่ารักกว่าเห็น
ดูดิตามันบ้องแบ๊วมากเลยแล้วก็ไปตามหาตัวต่อไปกันต่อเนาะ
แถวนี้มันมีบ้างไหมนะ
เฮ้ยพี่เคนชิก้า
หาชิก้าเหรอไหนไหน
ใช่หุ้ยอ๋อโดราเหรอ
อ๋อหนูโดล่านี่เอง
ไว้ผมม้าด้วยสะพายกระเป๋าเป้ด้วยอ่ะขาดลิงนะลิงอยู่ไหนเนี่ย <laughs> อ๋อหูกลางด้วยโอ้ติด
อ้าวเฮ้ยอ้อมเดี๋ยว <laughs> ไปทำอะไรตรงนั้น
บ้านสูงเกิน
ไปทำอะไรตรงนั้นออกมา
พี่เคไปตามลิงจ๋อมาดิ
อ้าวไปไหนแล้วน่ะ
เขารู้แมปออกมาแล้ว
อาจุ๋ย
เฮ้ยดูดิเขามีเป้ให้ด้วยนะเนี่ย
โดล่าตัวจริงต้องมีเป้
ใช่ต้องมีเป้นะบอกไว้ก่อนเลย
แล้วก็ต้องตามหาเป้ด้วยนะ
ต้องมีลิงด้วยนะที่แน่ๆเนี่ย เอ้าคุณเป็นลม
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวไม่นะโอ้ทำงานหนักจนพังเลยอ่ะเนี่ย
เอ้า เจ้าแมปบอดเป็นลม
น่าสงสารจุงเบย
เอาเขาไปซ่อมเนี่ยแล้วไปเติมน้ำมันให้หน่อยแล้วเฮ้ยทำงานไม่ได้พักได้ผ่อนเลยนะเนี่ยห้างก็ออกจะใหญ่โตมโหฬารนะเนี่ยเอาล่ะหาที่ซ่อนกันต่อดีกว่านี่ชั้นเนี้ยรู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้มาสักเท่าไหร่นะ
น้าในมุมใส่ลุงเรายังไม่ได้มาเลยอ่ะ
ดูดิเฮ้อเห็นแล้วแกรนนี่
เฮ้ยไม้เบสบอล
คุณยาย granny
โอ้โหชัดเจนเลยตาขาวด้วย
มีเฟรดดี้กลายเป็นคุณยาย granny
อ้าไม่นะ
Where are you <laughs> ฮึบนี่สวมรอยเลย
โอ้โหใช่เลย คุณยายจริงด้วย
แปลงร่างเป็นคุณยาย granny เลย
ว้าอย่าเข้ามานะเอาน่ากลัว
แต่หน้านี่เป็นหมีเฟรดดี้ตีหัวแยกนี่
คุณยายมีเขี้ยวด้วยวันเนี้ยจมูกก็ยาวอ่ะ
ตีหัวเสร็จก็ลากเข้าห้องเลย
อาจี
อุ้ยดูกระโปรงคุณยายดิขาดวิ่นด้วยอ่ะโอ้ยก้นโผเลยห้องนี้ล่ะห้องนี้หูแขนคุณแม่
ตามมือคุณแม่ไปตามมือคุณแม่ไป
ขาคุณแม่หรือแขนคุณแม่กันเนี่ย
แม่ดิยาวเฟื้อยเลยอ่ะแขนคุณแม่ไปทางนี้
เขานึกว่าสายยาง
อ้าวอ้อมติด
สายยางรดน้ำต้นไม้ <laughs> มันยาวเหลือเกินโอเคเราเดินตามแขนหรือขาของคุณแม่แล้วกันเนาะ
โอ้โหลงไปลึกเลยเนี่ย
อ๋อคุณแม่ขายาวลองเล็ก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> อุ้ย ตุ๊กตาป๊อปปี้
ฮะว่าน่ารักเชียว
Poppy Playtime เฮ้ยน่ารักแต่ว่าพอบวกกับหมีเฟรดดี้แล้วแบบว่าสยิมกึ๋ยอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ร้อนๆหน่อยนะ
ดูดิใส่วิกผมกับชุดของ Poppy Playtime ด้วยอ่ะ <laughs> โอ้โหดูกระโปรงดิอ่ะดูผมดิโหเหมือนจะเข้ากันเลย
ผมก็สวยไปอีกแบบนะเนี่ย
เดี๋ยวใจไม่เกรงใจชุดเลยนะเนี่ยหน้าตามันหมีไม่ได้เกรงใจชุดเลยเนี่ย
โอ้ยหน้าหลอนจังเลยหน้าขาวจั๊วเลย
เกรงใจชุดบ้างก็ดีนะชุดมันออกจะสวยเนี่ยออกจะน่ารักเหมือนตุ๊กตาเนี่ย <laughs> ให้หมีเฟรดดี้มาใส่ซะงั้นเฮ้ยแต่มันก็น่ารักไปอีกแบบอะเนี่ยหมีเฟรดดี้เขาก็มีมุมน่ารักนะนี่
อาจีเฮ้ยใครแอบมองอ่ะ
เจนน่าเฮ้ยเคนเจนน่า
ว้า ผีหลอก
ชิก้าเจนน่าเอ้ยชิก้ากลายเป็นเจนน่าไปแล้วให้ดูดิชิก้ากับเจนน่าผสมกันออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงนะ
ทำไมต้องแอบอยู่ใต้พื้นด้วยเนี่ย
ลองแปลงร่างดูดิฮ่าฮ่าหุ่นเพรียวเชีย
โอ้ยังร้อนเลย <laughs> ใส่ถุงน่องซะด้วย
หุ่นดีเซ็กซี่ เอ้ยเราจะไปแฮกผู้ชายกันทางนี้ทางนี้พี่เคนดูถุงน่องเขาสิเป็นลายตะข่ายอะสวยเปล่า
อ๋อ อะไรจะเซ็กซี่ขนาดนั้น
เอาไปเป็นแหดักปลาปะนี่นี่ห้องนี้ห้องนี้
โอ้ร้านพิซซ่าไว้กำลังหิวเลย
เรายังไม่ได้เข้าไปห้องนี้กันเลยนะ
มีอะไรกินไหมนะ
เดี๋ยวหัวติดมันสูงเกิน <laughs> แปลงเป็นร่างเดิมดีกว่าเนาะนี่นี่ตรงนี้เคาน์เตอร์บาร์เฮ้ยล่วงล่วง
อ้าวอ้อมหายไปไหนแล้ว
อ้าวเฮ้ยอะไรหัวใจอ้าวแกมล็อกชิก้าวาเลนไทน์เหรอ
อาจีมีทางลับตรงนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรออ๋อเรายังไม่ได้ปลดล็อกอันนี้ใช่เปล่าเพิ่งปลดล็อกเนาะโอ้ดีใส่แว่นด้วยแว่นหัวใจด้วย
อ๋อของใหม่ของใหม่
เฮ้ยมันเลยมันวาเลนไทน์แล้วนะเลยไปตั้งแบบว่าเป็นเดือนๆแล้วเนี่ย
มาเร็วเข้าอ้อมมาเร็ว
เดี๋ยวมาให้ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
เฮ้ยนั่นคุณกระแปงนี่นะ
แล้วห้องนี้ล่ะ วิห้องน้ำ
คุณกระแปงของชิก้า
เฮ้ยแถวนี้ล่ะวิพี่เคนทูเปอร์อ๋อมันมีอีกตัวหนึ่งทูเปอร์
หาตัวใหม่ตัวสุดท้ายอุ้ยหล่อเชมีแว่นดำด้วย
<laughs> ลองใส่ดูนะฮึบนี่เป็นไงล่ะ
อ๋อหอดูทรงผม <laughs> โอ้ยยังเฟี้ยวเลย
เฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวเปล่า โอ้ยอย่างเท่อะดูดิฟันขาวจั๊วเลย
หล่ออย่าบอกใคร
<laughs> ตัวซีดมากเลยตอนเนี้ย <laughs> โอเคค่ะเรามาต่อกันแบบที่2กันดีกว่าเนาะที่บ้านของเบนค่ะเฮ้ยใครโทรมาน่ะอ๋อที่รักรอเดี๋ยวนะจ๊ะพอดีมีแขกมาพอดีเลย อุ๊ยพี่เคนดูเหมือนกับว่าเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านของเบนเฉยเลยอะ
อุ้ยแล้วรู้สึกเหมือนมีใครแอบมองอยู่ข้างหลังด้วย
นี่ไงเบน
ว้าตัวจริงเสียงจริงเลย
เจ้าของบ้าน เมื่อกี้ไอ้โทรศัพท์ตามฉันมาที่บ้านใช่เปล่านายมีอะไรเปล่าอ่ะทำไมฟันของนายมีสีแดงอ่ะ
อุ้ยหรือว่าเขากินเฮฟวายเยอะไปอ่ะ
เขาไปกินน้ำแดงแฟนต้ามาเปล่า เราเหนียวจากบ้านเบนกันดีกว่านะ
อ้าตายเลย
อ๋อกระดูกยักษ์ เอ้าเดี๋ยวพี่เคน
กระโดดน้ำแดงก็ตายเลยอ่ะ
อ๋อนึกว่าสะดุดกระดูกยักษ์
โอ้เสียฟอร์มเลยเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นนะจุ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 
เป็นกระดูกน้องหมาที่อันตรายสุดๆอ่ะ
แล้วนั่นมันกระดูกใครเนี่ย
กระดูกของเบนไง
เฮ้ยเขาไปคาบกระดูกใครมาเคี้ยวเนี่ย
โอ้โหดิมีน้ำแดงด้วยนะ
หน้าตาเหมือนกระดูกแขนคนเลยเนี่ยหน้าตาพิลึกจุง
มีน้ำยาอุทัยนะโอ้โหคำถามมาอีกแล้วพี่เคนเขาบอกว่าใครเป็นคนสร้าง map มันก็ต้องเป็นแพสเตเบอร์ดิ
หานี่ไงชื่อคนสร้างแมปไปเร็ว
แพสเตเบอร์ โอเค
แค่นี้หมูหมู
แต่เขาบอกว่าสร้างครั้งแรกปีไหนต้อง2017ดิเอาหลายๆปีหน่อยเอาย้อนหลังเลยนานหน่อยดิ
ฮะ 2017 เลยเหรอ โอ้นานเหมือนกันเนี่ย
อันน่ะเขาน่าจะนานอยู่นะนานโขอยู่นั่นไงเขาบอกแล้วว่านานโข
ชเว ฟ ได้อยู่ได้อยู่
เขาใช้เวลาทำ obby เนี่ยกี่วันหรอ
1 เดือนป่ะ
โอ้โหมันนานเกิน4 วันก็พอ
หาทำไวขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้าถ้าเขาเป็นมืออาชีพเขาก็ต้องทำไวใช่ไหมถ้าของเราก็คงเป็นชาติแต่พี่เคน อุ๊ยเลือกเลข3ดีเป้าดีไหมดีไหมหน้า3 หน้า 3
ได้เลยข้อ 3เหรอโอเคชเวฟ
ใช่ใช่ อุ๊ยหมดแล้วเหรอ save ก่อน safe zone อ่ะห้องต่อไปโอ้โห
แค่นี้หมูหมูโอ้โหอาหารกระป๋องของเบนเต็มเลย
อาหารหมา
โอ้ดูดิน้ำหกด้วย
ใครเอาอาหารหมากระป๋องเนี่ยมาเลี้ยงไว้แบบเนี้ย
อ้าว เพื่อนตายแล้ว
อู้กระป๋องใหญ่ด้วย
โอ้ยรอด้วย
กระโดดเกือบไม่ผ่านน่ะ
ฮึบชะฮึบ จิ๊บจิ๊บ
รีบ save ก่อนนะเฮ้ยนี่มันห้องเก็บอาหารหมานี่นะ
อุ้ยขอกินสักกระป๋องได้ไหมเนี่ย
เขาบอกให้วิ่งไฟดับ
อาจีเจ้าของเขามาทวงแล้ว
เบนปิดไฟ
ระวังนะอ้อม
อ๋อเบนเขาไปกดใครมาเนี่ย
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เขาเหงาเปล่าอ่ะเขาอยากมีเพื่อนเป็นพี่เคนเปล่า
กดสวิตช์ด้วยนะอ้อมสวิตช์อยู่ทางโน้น
ไหนไหนสวิตช์อยู่ทางไหนทางนี้เหรอทางนี้เหรอ
ใช่ใช่ทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
ฟาบนี่เอาตัวไปเลย
เราตามลูกศรมาเลย
เฮ้ยมันมีลูกศรหลอกด้วยนะระวังนะระวังค่อยๆไปนะ
นี่ไงทางออกทางออก
เดี๋ยวการพี่เคนรอเขาด้วยรอเขาด้วย
ชเวฟ
มีประตูเหรออ๋อไม่ใช่ประตูนี่มันช่องแอร์นี่นะ
ทางนี้ทางนี้ตามมาเร็ว
เอ้ยมันช่องแอร์นะแล้วออกยังไงอะ
อาจีอุ้ยนี่มันเขาวงกตแล้วป่ะเนี่ย
มันไกลเหมือนกันนะเขาวงกตอีกแล้วเหรออ๋อพี่เคนไปทางไหนดีตามลูกศรไปปะ
ทำไมทางมันกว้างขนาดนี้อ่ะ
นั่นน่ะดีแล้วเราจะไปทางไหนกันดีอ่ะเอ้ยเราหลงทางแล้วเอ้ยบ้านของเบนนี่มันลึกลับซับซ้อนกันนะเนี่ย
นู่นทางนู้นทางนู้นทางนู้นเจอแสงสีฟ้าแล้ว
เฮ้ย มีลูกศรแสดงว่าไปได้แน่นอนเลยทางนี้เออฮะลูกบอลสุนัข
โอ้ยลูกบอลของเจ้าเบนนี่นะ
ลูกบอลของเล่นของน้องหมา
โอ้ยขอเล่นด้วยดี
เออฮะถ้าโดนเรานี่ตายนะ
ระวังนะอ้าวระวังนะ
หัวแตกเลย
อุ้ยอุ้ยโอ้ยเกือบอีกนิดเดียว
ระวังระวังเรา
อ้าวโดนเลย
มันเฉียวหัวมันทับหัวเลย
ตายเลย
ค่อยๆมาค่อยๆมาเดี๋ยวเขารอนะ
โอ้หลังแทบหักนะเมื่อกี้
นี่ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน
ชเวบชเวบฮ่าเรียบร้อย
ไปห้องต่อไปละกัน
ทีเดียวอยู่
เฮ้ยนี่มันห้องทดลองนี่นะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเจ้าเบนเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วย
โอ้ หลอดทดลองเคมี
อ้าวเฮ้ยตายเลย
มีทุกสีสันเลยหลอดทดลองอัมเบอร์เลอร์เลยดูดิ
ฮึบชะฮึบ
กระโดดผ่านกันไหมเนี่ย
ฮ่าเรียบร้อย
นี่เขาทำไว้ให้คนโดดกันหรือเปล่าเนี่ย ดูดิอุ๊ยเฮ้ยเรามี slow falling ด้วยเหรอ
เฮ้ยว่าแต่ว่าเจ้าเบนอะเขากำลังผสมอะไรกันนะเนี่ย
เฮ้ยเบนเขาทดลองวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างเนี่ย
ผมใส่น้ำซอสรสใหม่เอาไปคลุกอาหารนะ
ไม่ใช่มั้งไม่น่าจะใช่พี่เคน น่าจะทำให้ตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเจ้าหมาเบนเอาของมาทดลองแน่ๆเลยตัวขยายใหญ่ไง
เฮ้ยแล้วเจ้าเบนจะครองโลกเหรอ
ไม่ได้ครองโลกหรอกแมวต่างหากที่จะครองโลก
อาจี
เอาห
อ้าวเฮ้ยั
วทิ่ม
หน้าทิ่มเลยอ้อมก้นโด่งเลย
โอ๊ย ทำไมท่าตายมันอนาถแท้
สะดุดทำไมเนี่ย อย่าเพิ่งสะดุดอย่าเพิ่งสะดุด
โอ้โหวีวีขนหมาโอ้มันใหญ่ขึ้นทุกไซส์เลยอ่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
อย่าบอกนะว่า A L U U
ALU เหรอ
ใช่
แล้วเจ้าเบนเขาจะยิงเราไหมอ่ะ
โอ้ย น่าจะยิงนะพี่เคนถ้าเป็นแดงเนี่ย red เนี่ยอย่าเพิ่งไปแต่ถ้า green เนี่ยไปได้นะระวังกับดักหมีด้วย
โอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เออดูดิหันหน้าด้วยอ่ะ
โอ้พี่เคนไม่กล้าวิ่งอ่ะเอาอีกรอบนะ
หันหน้าไปหันหน้ากลับด้วยอ่ะ
เตรียมนะเตรียมนะ
โอ้
อ้าว เดี๋ยวเขาแค่กระพริบเดี๋ยว
เป็นลม
เป็นลมทำไมอ่ะ
เป็นลม
ตามมาแล้วอ้าวโอ้ยหยุดกัน
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตั้งสติก่อน
โอ้ยเสียวมากเลยอ่ะทำไมมันต้องกระพริบด้วยเนี่ยเขียวแล้วเขียวแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย
เห็นมันกระพริบทีไรจะเดินทุกทีเลย
เดี๋ยวถ้าเกิดแดงเราต้องหยุดนะ
อุ้ยอุ้ย เกือบเกือบนี่ save ก่อน
ไปแล้ว
save ก่อน
รอแป๊บนึงแป๊บเฮ้ยพี่เคนจะถึงก่อนเนาะ
ยังไม่กล้าไปไกลนะ
ไปแล้วพี่เคนกับพริบแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว ฮ่าถึงแน่นอนรอบนี้
เอ้ยไอโอยูหยุด
ถอยหลังยังได้
ไม่หยุดแล้วไปต่อไม่รอแล้วนะ เอ้ยพอดีเลยผ่านแล้วเฮ้ยเจ้าเบนนายนั่งอยู่ห้องไหนกันแน่เนี่ยเห็นนั่งอยู่ทุกห้องเลยเนี่ย เขานั่งดีๆโอ้โหดูดิ
โซฟาทางการนอนนุ่มสบายเนี่ย
ทำไมตัวเขาเปื้อนสีแดงด้วยอ่ะ โอเค checkpoint แล้วไปต่อได้เออโห
โอ้โหอะไรเนี่ย
นี่มันเครื่องจักรสังหารชัดๆ
นี่มันเครื่องชำแหละอาหารกระป๋องยังไงเนี่ย
อ๋อพี่เคน
ฮึบได้อยู่ได้อยู่
ท่าทางจะโดนปั่นนะเนี่ยแยกร่างเนี่ย
เอานะฮึบฮ่าแค่นี้เบ๋ๆมากเลย
เฮ้ยพี่เคนไปได้เขาก็ต้องไปได้ดิ
ฮึบอ้าตายเลย
อ๋อสะดุดขาตัวเองหน้าทิ่ม
ทำไม ว่ารอดแล้วนะเมื่อกี้
นี่ระวังกับดักหมีอีกแล้วนะ
ตายเฉยมาแล้วมาแล้ว
ต้องกระโดดนะเดินไม่ได้นะ
ฮึบจะฮึบ
ถ้าโดนแขนไปโดนเฮ้ยสับสวิตช์เลย
ฮะมีลิฟต์ด้วยเหรอ อ้าวเฮ้ย
โอ้
ทำไมพี่เคนไม่ขึ้นน่ะ
บ้านของเบนนี่เขามีลิฟต์ด้วยเหรอ
รอพี่เคนด้วย
เฮ้ยพี่เคนก็ต้องกดเหมือนเขานั่นแหละ
กำลังขึ้นมาแล้วกระดึบกระดึบมาแล้ว
เฮ้ยน่าจะเป็นทางออกก็ได้นะ
นึกว่ากดทีเดียวมาด้วยกันนะ
เราน่าจะเจอทางออกแล้วล่ะอยู่ข้างบนบนละมั้งมันมีใยแมงมุมด้วยเฮ้ยแถวนี้มีแมงมุมด้วยเหรอโหแมงมุมยักษ์
จะถึงแล้ว
พี่เคนแมงมุมยักษ์
ชเว ฟโอ้โหหน้าตาไม่เหมือนทางออกเลยอะ
โอ้โหดูเส้นใยมันดี
ว้างานงอกแล้วอ่ะ
เส้นใยวัก สูงด้วย
เราจะกลายร่างเป็นสไปเดอร์แมนไหมเนี่ยโอ้มาแล้วไปแล้วจ้า
อ๋อ เหมือนมันอยากจะดูดเลือดเราเลยนะ
ฮึบ อุ้ยชิดเกินชิดเกิน
อ๋อ
ตายเลย
เราไม่ใช่แมลงนะ
โอ้เล็งเมื่อทีเดียวตายนะ
เดี๋ยวเขา save ก่อนโอ้โหมีสองตัวเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะเฮ้ยมันขยับได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะแมงมุมอย่าเข้ามานะ
มาเร็วมาเร็วโอ้โหเชือกของเล่นดูดิเจ้าเบนน่ะมารออยู่แล้วอ่ะอ้าปากรอเลย
อันนี้ไงที่อ้อมชอบแท้
โอ้โหพี่เคนเขาคงจะแท้ไม่ไหวฟันเขาคงจะหักกว่านะ
เราสองคนโดนเบนกินเข้าไปแล้ว
พอดีฟันห่างก่อน <laughs> อุ้ยเราโดนเบนกินเข้ามาแล้ว
โอ้โหนั่นเขี้ยวอะนะโอ้ย
ดูเหมือนว่าเราอยู่ที่ท่อน้ำกรดหรือเปล่า
นี่น้ำย่อยเหรอ
ใช่น้ำย่อยอ่ะน้ำย่อยในกระเพาะอาหารของเจ้าเบนอ่ะ
อันนี้เขากินอะไรเข้าไปอะเนี่ย
<laughs> กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเอ้า
ตายเลย ตายเลยอ่ะ
ลื่นเนาะลื่นเนาะ
โอ้ยนิดเดียวเองอะ
โอ้โหฟันแหลมมากเลยเจ้าเบนเนี่ย
รอด้วยรอพี่เคนด้วยพี่เคนยังไม่อยากเหลือแต่โครงกระดูก
โอ้ย ฟันแหลมมีเขี้ยวเหมือนหมาที่บ้านเลย
ชเวฟโอ้โหนี่อะไรอ่ะอ้อมมันคือ DNA หรือพยาธิเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็น DNA นะ
มันอยู่เหมือนพยาธิเลย
อย่าโดนอย่าโดน
ระวังนะ
<laughs> น่าจะเป็นคล้ายๆกับพวกเส้นเลือดอะ DNA อะ
ว้าอะไรกันเนี่ย
โอ้โห นี่ลำไส้อะเนี่ย
โอ้โหลำไส้มีเขี้ยวด้วย
ใช่
ว้าตายเลย
มันเป็นปรสิตหรือเปล่าเนี่ยน้องหมาเบนหัดขูดหินปูนบ้างนะ
โอ้ยพี่เคนจะเป็นลมกินปลาอยู่แล้วเนี่ยโอ้ไม่ตายอีกแล้ว
<laughs> ฮ่อฮ่อกินแฮมเบอร์เกอร์ด้วยเหรอโอ้โหกินกระดูกซะด้วย
โอ้โหกินไม่เคี้ยวเลยนะเหลือเป็นอันเลยอ่ะ
เหมือนมันจะไม่ย่อยเลยนะพี่คิน
นี่มันอมมาคำเดียวหมดปะเนี่ย
โอ้แสดงว่ากลืนนะเนี่ยเหมือนโยนลงท่อเลยอะ
มาแล้วรอด้วยรอด้วยชเวฟ
ไปแล้วที่ safe zone ของเรา
นี่มันกระดูกสันหลังนี่นะ
อ๋อพี่เคนจินตนาการล้ำเลิศ ค่อยๆกระโดดนะพี่เคนเดี๋ยวร่วงโอ้โหนี่กระดูกสันหลังของเจ้าเบนเหรอเนี่ย
โอ้ยทำไมมันสูงขนาดนี้นะเนี่ย
อยากแทะกระดูกมา
มีหน้าทำไมเจ๊เป็นถึงนอนทั้งวันน่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาก็กระดูกสันหลังยาวไง
อ๋อหัวใจของเจ้าเบนเต้นตุบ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 เลยอ่ะ
เฮ้ยมีสมองด้วย
อันนี้คือสมองอะไรอ่ะ
ว่าแต่ว่าทำไมสมองอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยมันเด้งดึงได้ด้วยสมองอ่ะ
ถ้าเข้าใจไม่ผิดข้างหน้านี่มันลำไส้ไปที่อื้อเนี่ย
มันยุบขึ้นยุบลงวะ
ระวังนะระวัง
โอ้โห
โอ้ดูนี่เป็นก้อนเลย
โอ้โหลำไส้ส่วนปลาย
อาจีออกมาได้ยังไงเนี่ยออกมาที่ส้วมเฉยเลย
โอ้โหไหลออกมาพรวดปุดปราดต้องออกมาที่ส้วมอยู่แล้วเอ้า
อ้าวเฮ้ย
ลื่น <laughs> ลื่นหน้าที่ไหมเฮ้ยห้ามโดนน้ำน้ำเหมือนสลามเลยอ่ะ
ทางนี้อ้าวทางนี้ อยู่ดีก็ก้นโด่งอะเนี่ย
น้ำเหมือนสลามจริงๆนะเนี่ยพี่เคน
ดูที่ด่านต่อไป
มาแล้วมาแล้วด่านต่อไปกันเลยเอ้ย
โอ้โห นี่มาห้องอาหารไปอีกแล้ว
โอ้ยเบนหุ่นยนต์
รุ่นใหม่ เป็นหุ่นยนต์
เอ้ยหุ่นยนต์เบน
เฮ้ยมันมีหลอดเลือดขึ้นด้วยอ้อม
มันเป็นบอสเหรอเจอแล้วปุ่มสีแดงเอ้ยกดปุ่มก่อนที่แน่เอาตัวกระแทกเลย
กดด้วยกดด้วย น้ำท่วม
ฮะทำไมน้ำท่วมอ่ะ
อ๋อจะเป็นแพ้น้ำอ้อม
อ๋อหุ่นยนต์เหล็กมันก็จะแพ้น้ำมันก็จะลัดวงจรใช่ไหม
สงสัยเวลาโดนน้ำมันโดนไฟช็อตอะดิ
ใช่ไฟฟ้าอาจจะลัดวงจรนะฮึบนี่
ต้องกดรัวๆ
กดแล้วเราไปเลย
เฮ้ยช็อตแล้วช็อตแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
สงสัยเจ้าเบนน่ะจะเป็นคนสร้างแน่ๆเลยอ่ะดูดิ
อ้าวเฮ้ยปุ่มย้ายที่อ้อม
สร้างลูกสมุนตัวเองอ่ะ
ปุ่มมันย้ายที่ได้
เอ้าอีหยังแวะแล้วมันย้ายไปตรงไหนอ่ะอุ้ยเจอแล้วอุ้ย
ปุ่มอยู่ไหนเนี่ย
นึกว่าจะไม่เจอแล้วเฮ้ยจะตามทันอยู่แล้ว อุ๊ยแย่แล้วพี่เคน เจ้าหุ่นยนต์เบนตายแล้ว
เรียบร้อย เย้เราสองคนชนะแล้ว
กลายเป็นหุ่นกระป๋องไปเลย <laughs> เอ้าเจ้าเบนมานั่งรออยู่ที่นี่เหรอ ใช่แล้วล่ะ ฉันน่ะรอพวกเธอนะแล้วนะ มาเล่นสนามเด็กเล่นด้วยกันเสีย
โอ้น่าเล่นจุงเบยดูสิมีสไลเดอร์ด้วย
ถามกันก่อนไหมว่าอยากเล่นด้วยหรือเปล่า <laughs> รับน้องแบบนี้เลยเหรอน้องเบน
โอ้โหอะไรเนี่ย ทำ <laughs> ไมสไลเดอร์มันฝืดขนาดนี้
ก็โอเคค่ะ เราก็หนีออกจากบ้านเจ้าหมาเบนไว้แค่นี้กันเนาะ ถ้าชอบเบน Story Obby แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยเล่นเกม Roblox กันไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วไปจ้า
บ๊ายบาย